สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Copter MPD และคลิปนี้จะเป็นการทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ อันนี้เราก็ เห็นรถอยู่ข้างบนหนึ่งขบวนนะครับ อันนี้ผมเดินลงมาจากสถานีของ สายสีม่วงศูนย์ราชการนนทบุรี แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ สถานีของสายสีชมพูครับ ระยะทางก็คิดว่าน่าจะประมาณ 400 เมตร วันนี้ต้องมาเดินข้างล่างก่อนครับ เพราะว่าสกายวอล์กเนี่ยก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงประตูทางขึ้นที่ 1 แล้วนะครับ จริงๆที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 5 ทางออก แต่ว่า ผมเจออันนี้ผมก็เลยเดินขึ้นไปเลยแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กเชื่อมระหว่างสายสีม่วงกับสายสีชมพู เท่าที่ดูนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานก็น่าจะเปิดได้แล้วแหละ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเอสพนาดแคราย อันนี้เป็นที่กดตั๋วอัตโนมัตินะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ แล้วก็เอามือแตะเรื่องสถานีได้เลย พอแตะเสร็จแล้วเนี่ยบัตรมันจะหย่อนลงมาอัตโนมัติครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บตังค์ในตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ฟรีเลย อันนี้ก็จะเป็นบัตรโดยสารเที่ยวเดียวแบบ เหมือนกับของ BTS นะครับ สำหรับคนที่มี Rabbit เนี่ยก็สามารถใช้ Rabbit แตะเข้าไปได้เลยครับ ไม่เสียเงินเหมือนกัน เราแตะเข้ามาแล้วอันนี้เป็นสถานีแรกนะ เราก็จะเดิน ขึ้นไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับว่าถ้าไปทางประตูนี้จะมีอะไรบ้าง เวลาขึ้นก็ไปทางซ้ายได้เลยครับ ไป มีนบุรี จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็มีทั้งบันไดเลื่อนมีทั้งลิฟต์นะครับ แต่ว่า ผมหันมาเจอบันไดก็เลยแบบเดินขึ้นไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงชั้นชานชาลาสายสีชมพูแล้วนะครับ อันนี้ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะ ผิดคาดเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่า คนจะไม่เยอะขนาดนั้น น่าจะเป็นเพราะว่า ใกล้กับช่วงเวลาเลิกเรียนช่วงเวลาเลิกงานด้วยนะครับ วันแรกก็จะเปิดให้บริการตอน บ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่ม อันนี้เราก็เห็นรถที่มาจอดฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็จะเป็น ขบวนรถที่มาจากมีนบุรี สถานีก็จะมีความคล้ายคลึงกับสถานีของ BTS ครับ ก็คือ ตรงด้านข้างแบบนี้เนี่ยมันก็จะมี เป็นรั้วระเบียงที่สามารถ ออกไปยืน <laughs> ชมวิวต่างๆได้ครับ
Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you. Passengers to exit the train first. Thank you.
รถที่จอดอยู่เมื่อกี้ก็ออกแล้วนะครับ ขบวนรถที่มาจากทางมีนบุรีก็จะมารอเพื่อที่จะสับรางกลับมาที่ชานชาลาที่เรายืนอยู่ เพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับไปทางมีนบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะวนแบบนี้เรื่อยๆครับ
Queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก The yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. And allow other passengers to exit the train first.
ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังเข้าเทียบชานชาลาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ไปคันนี้นะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยจริงๆ ผมก็เลยจะรออีกคันหนึ่งครับ แล้วก็ ความถี่ในตอนที่ทดสอบเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีมาคันหนึ่งครับ แล้วก็รถที่จอดอยู่ตรงนั้นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นรถเสริมครับ
Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวน รถออกก่อนขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลืองพร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you.
หลังจากที่เรารอไปประมาณ 9 นาทีนะครับขบวนรถก็กำลังเข้าเทียบชานชาลาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีคนเยอะพอสมควรครับ เพราะว่า ตรงข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีคนขับครับ แล้วก็สามารถที่จะ ไปยืนมองวิวจากทางด้านหน้าได้เลยนะ ก็ด้านข้างที่เห็นอยู่นะครับจะเป็น ล้อพยุงนะครับ ส่วนตัวขับเคลื่อนเนี่ย มันจะอยู่ในตัวรถ อีกทีหนึ่งครับ อันนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นรถไฟโมโนเรลนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นว่า เป็นที่โล่งเลยสามารถเข้าไปยืนได้ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกสถานีนะครับ มีความคล้ายคลึงกับ BTS รุ่นแรกมากๆเลย แล้วก็ ตรงทางเชื่อมระหว่างขบวนเนี่ยจะเป็นทางเดินเล็กๆให้สามารถเดินได้ประมาณคนหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือนกับกล่องใหญ่ๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ล้อตัวขับเคลื่อนจะอยู่ด้านในครับ มีทั้งตรงระหว่างขบวนแล้วก็ตรงคันที่1ครับ นะตอนนี้ขบวนรถก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหน้านี่เป็นมุมยอดฮิตมากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็จะให้ดูวิวด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะกำลังออกจาก ศูนย์ราชการนนท์แล้วก็เลี้ยวไปทางถนนติวานนท์นะครับ ก็ทางเลี้ยวเนี่ยก็จะค่อนข้างสั้นนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นรถไฟแบบโมโนเรล ก็จะสามารถที่ทำ ทางโค้งเนี่ยได้สั้นกว่ารถไฟแบบ Heavy Rail ปกติ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโมโนเรลครับก็ ตัวรถจริงๆเนี่ยมีความกว้างเท่ากับรถไฟแบบปกติเลยครับ แต่ว่าจะมีความสั้นที่สั้นกว่านั่นเอง ทางด้านซ้ายก็จะเป็นโลตัสนะครับ ก็ตรงสถานีนี้เนี่ยก็จะ ติดกับโลตัสเลยสถานีแครายเป็นสถานีที่2นะครับ
สถานีต่อไป สนามบินน้ำ Next station สนามบินน้ำ กรมชลประทาน Water Irrigation Department
อันนี้ก็จะเป็นช่องว่างระหว่างชานชาลากับขบวนรถนะครับ ขบวนรถก็จะสูงกว่าชานชาลาเล็กน้อย เวลาขึ้นก็ ดูขาให้ดีๆแล้วกันนะครับ ก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูอันนี้เป็น รถไฟ Innovia Monorail 300 นะครับ
สถานีต่อไป
วิ่งอยู่ในช่วงระหว่างแครายจนถึงมีนบุรี
แยกปากเกร็ด
รวมระยะทางทั้งหมด 34.5 กิโลเมตรครับ มีจำนวนสถานีทั้งหมด
แยกปากเกร็ด
30 สถานี ความเร็วให้บริการก็อยู่ที่ไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยที่ ตัวรถเนี่ยจะทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
And hold straps handrails or stand firmly while standing.
แล้วก็มี อีก 7 ประเทศครับที่ใช้รถไฟรุ่นนี้ แล้วก็ในช่วงแรกนะครับจะเปิดให้บริการนั่งได้ฟรีจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมปีนี้ครับ โดยที่จะเปิดให้ตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม และหลังจาก
สถานีต่อไป เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
17 ธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นการเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบแล้ว
Next station ปากเกร็ดบายพาส
ตอนนี้ขบวนรถก็วิ่งเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์
อันนี้ก็ จะเป็นมุมมองจากด้านล่างนะถ้า
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
เป็นฝั่งที่ไม่ได้ติดกับอีกรางหนึ่งก็จะเป็นแบบ
ผู้สูงอายุ คนพิการ
โล่งๆแบบนี้เลยเห็นแบบ
พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
ชัดแจ๋วเลยนะครับ อันนี้ถ้าถามว่ามันน่ากลัวไหมผมก็
ขอบคุณค่ะ Attention!
ส่วน ตัวผมไม่กลัวนะ
Please offer your seat to children,
แต่ว่าสำหรับคนที่กลัวมันก็
pregnant women,
เขาก็อาจจะกลัว
or women wearing pregnancy tags,
ก็ได้ เพราะว่าแบบ ในช่วงที่มันสูงๆมันก็สูงอยู่นะ
monks, the elderly, disabled, or other public passenger use.
แล้วก็แบบมองไปก็จะเห็นรถ
Thank you.
วิ่งเห็นอะไรแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับ ตอนนี้รถก็ เริ่มทำความเร็วแล้วนะครับ พอเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ อันนี้เราก็มาถึงทางโค้งก่อนที่จะเข้าสู่สถานีเมืองทองธานีแล้วนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าผมจะไม่ได้ถ่ายตลอดทางนะครับ เพราะว่า บางช่วงเนี่ยมีผู้โดยสารเข้ามาเยอะมาก ทำให้ ไม่สามารถถ่ายได้โดยสะดวกครับ แล้วก็เกรงใจคนอื่นเขาด้วยนะ ก็ตรงเมืองทองธานีก็ น่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ
เมืองทองธานี
น่าจะประมาณ 2 ปีหรือมากกว่านั้นนะกว่าที่จะ สร้างเสร็จนะครับ ก็สถานี MT 0102 ก็คือจะวิ่งจาก สถานีเมืองทองธานีตรงนี้เข้าไป ใน Impact เลยนะครับ
ต่อไป แจ้งวัฒนะ 14 Next station
อันนี้ก็จะเห็นว่าเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะ
แจ้งวัฒนะ 14
รถที่วิ่งเนี่ยก็จะเป็นชุดแบบแยกกันเลยครับ เวลาเราลง ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปเปลี่ยนขบวนขึ้นอีกทีหนึ่งเหมือนกับ เราไปเปลี่ยนขบวนที่ท่าพระ วันนี้เราก็มาถึง วัดพระศรีมหาธาตุเลยครับ คือเมื่อกี้เนี่ยคนเยอะมากผมเลยถ่ายไม่ได้นะครับ ก็เป็นสถานีที่อยู่ในระดับเดียวกับ สะพานทางรถนะครับ เวลาที่เราจะเดินจากชานชาลาหนึ่งไปอีกชานชาลาหนึ่งเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นสะพานตรงนี้ครับ มองออกไปก็ สวยงามครับ บรรยากาศประมาณ 4 โมงกว่าก็ แสงกำลังดีเลยทีเดียว แล้วก็จะเห็นขบวนรถเนี่ยวิ่งไปกับ รถยนต์เลยนะครับ ก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากเหมือนกันนะ เพราะว่า ปกติเขาไม่ค่อยสร้างกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นความน่าทึ่งอย่างหนึ่งของวิศวกรรมประเทศเรานะ ก็สถานีนี้นะครับจะติดกับBTS สายสุขุมวิทวัดพระศรีมหาธาตุเลย ก็วิวจะเป็นประมาณนี้ครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถเดินเชื่อมเข้าไปใน BTS ได้เลยครับ เพราะว่า เขาใช้บัตร Rabbit เหมือนกันนะ แต่ว่า ในช่วงทดลองเนี่ยทางเชื่อมตรงนั้นเนี่ยจะยังไม่เปิดครับ อันนี้เราก็จะลงมาฝั่งที่ไปมีนบุรีนะครับ ก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้น แต่ว่าตอนลงไม่มีบันไดเลื่อนลงครับ ก็ต้องเดินลงเอาแบบนี้ ก็ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ทางซ้าย ที่เขาต่อแถวกันอยู่เนี่ยก็คือเขาจะแตะบัตรออกครับ แถวเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะ แล้วก็ ทางขวาเนี่ยจะเป็นผู้โดยสารที่ยืนรอขบวนรถ เพื่อที่จะไปทางมีนบุรีครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอแถวยาวเนี่ยแทบจะมาปนกันแบบนี้เลย แล้วถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางเชื่อมที่จะเข้าไปสู่ BTS ได้เลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะ ก็ทาง BTS แจ้งว่าจะเปิดให้บริการจริงๆในช่วงที่เปิดเดินรถเต็มรูปแบบหรือว่าตอนที่เก็บเงินแล้วนั่นเอง อันนี้เราก็มาต่อแถวที่จะออกกันนะ คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นวันแรกด้วย แล้วสำหรับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวแล้วก็จะสอดเข้าไปข้างใต้แบบนี้ครับ สอดไว้ในช่องแบบนี้เลย โอเค แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ ต้องเดินลงไปข้างนอกก่อนครับ แล้วค่อยเดินขึ้นไปบน BTS อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังเดินลงจากสายสีชมพูไป BTS นะครับ เห็นวัดพระศรีมหาธาตุสวยงามเลยทีเดียว แล้วพอลงมาเสร็จแล้วก็เดินขึ้นแบบนี้ได้เลยครับ อยู่ใกล้กัน BTS ก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีบันไดเลื่อนลงเหมือนกัน ก็เดินลงก็ น่าจะเบาแรงกว่าเดินขึ้นได้เยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานี BTS วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็จะติดกันแบบนี้เลย พอเราขึ้นมาถึงนะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ชานชาลาสายสีชมพูฝั่งไปมีนบุรี แล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นทางเชื่อมระหว่าง BTS กับสายสีชมพู ซึ่งมันจะเชื่อมกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องแตะบัตรออกนะครับ อันนี้แล้วก็แตะบัตรเข้าไปใน BTS ก่อน ครับทางเชื่อมเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยครับที่เขากั้นไว้อยู่ตรงนี้เนี่ย ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะเพราะว่ายังเป็นช่วงทดลองเดินรถฟรีอยู่ ตรงนี้ก็จะ มองเห็นตัวขบวนรถได้อย่างชัดเจนเลย นี่รถก็ออกแล้วนะครับ ทะเบียน PM 18 คนเยอะมากเลยครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอปิดท้ายคลิปไว้ด้วยมุมนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ